ไปไปแบบ slow motion นะเนี่ย
แล้วไปขึ้นในนั้นไอ้ล็อกตัวไอ้ล็อกล็อกล็อกเฟรมที่ไอ้
เอ้ยถ่ายถ่ายอย่าคุย
เราก็ถ่ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวซื้อจับไอ้นั้นไม่ได้หรอ
ถ่าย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 
เอ
เออ
ทำไมลงลงเร็วจังเนาะ
อ
ไม่เร็วช้า
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
ไม่ขึ้นขึ้นในขึ้นในไอ้นั้นขยับค่อยๆหน่อยแต่ลงมันเร็ว
เอาถ่ายหน้าหน่อยถ่ายหน้าถ่ายหน้าคุณหน่อย
ฮะ
ถ่ายหน้าหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นทีหลังโอเคยกมือยกมือมา
ชูมือชูนิ้วทำไมนับไม่ถูกอะสอง
ยกมือ
เออ
นิ้วนี่
เดี๋ยวหน้าผมนะ
Victory
โอเค
เดี๋ยวไปไอ้เกนติ้งอะมันมันจะมันจะดีกว่านี้กว้าง
Victory เขาที่เขาเขาชูมือสองนิ้วอะ Victory
ในเกนติ้งกับไอ้นี่อันไหนสูงกว่าครับ
อันนี้สูงกว่ามั้ง
พอพอไอ้นี่สูงกว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าเกนติ้งอะมันมันมัน
นี่สูงกว่า
ใหญ่
มันไอเนี้ยมันใหญ่กว่า
มัน มันทีเดียวเลยใช่ไหม
ไม่มันมันมีแบบ
มันขึ้นถึงยอดเลยใช่ไหม
มันมีแบบสิบคนอ่าทีเดียวไม่ต้องมามาขึ้นสองสามชั้น มันเตี้ยกว่า แต่ว่าที่นั่งมันสบายกว่า มันใหม่กว่าดีดีกว่า
มันทำที่หลังเนี่ย
ไม่เขาเขาทำ
อ๋อไอ้นู้นทีหลังกว่าเนี่ย
ไม่ไอไอไอ้นุ่นก็ก่อน
อ่า
น่าจะก่อนนะ แต่ว่าที่
อืมเกนติ้งล้างนะ
เกนติ้งล้าง
บูเกนติ้งทำมาตั้งนานเลยนะ
อ่าไอ้นี่ก่อน
เออเพิ่งเปิดกี่ปีที
ครับ
ไอ้ที่รวมที่รวมที่เป็นสิบสิบคนนั้นนั่นไอ้เก่าของเก่า
ไม่
แต่ว่า
เมืองเกนติ้งเพิ่งเปิดเองไม่ถึงสิบปีที
เกนติ้งอ่ะ อันนี้สวิตเซอร์แลนด์เขานานนะดูว่าอันไหนดูมาเขียนไว้ summer สองศูนย์หนึ่งหนึ่งออกปีนี้นี่เอง
อ๋ออันนั้นก็มีกิจกรรมเป็นซับบับ
โฆษณาเอา ว่าปีสองพันหนึ่งก็มีกิจกรรมอะไรมั่ง
อ่า อ่า
แต่ไอ้นั่งคนเดียวเขาเปิดให้นั่งเนี่ย
คะ
หรือว่ากำลังทำอยู่ ที่ว่าไอ้มีข้างบนนั้นนะ
อืมกลุ่มไหนไม่เปิดทีมเลยมั้ง
มันกำลังกำลังกำลังทำอยู่เนาะ
ใช่
อืมแสดงดูหิมะมันลงเป็นทางเหมือนกันนะ
น้ำไหลนะ
พอพอแดดออกไงพอแดดออก
น้ำน้ำไหลลง
เออน้ำก็ไหล
นั้นมันก็ละลายเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำลงมา
ใช่
เย็นเฉียบ
นั่นเห็นไหมเขารัฐบาลเขาไม่ว่าที่ว่าใครไปตัดไม้ทำลายป่า นั่นเขาปลูกหญ้าขาย
อ๋อไม่เขาอาจจะไม่มีเขตไอ้ไอ้นั้นด้วยแล้วก็ไม่มีเอ่อแล้วก็
เขตอนุรักษ์นะเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์
สัมปทาน
อ่า ใครไปอยู่ได้รัฐบาลเอาน้ำไฟเอาเอาเอาถนนไปให้ถึงที่
แต่พอที่มันยังยังยังว่างเยอะ
คนเขา
ประชากรเขายังยังน้อยไงเจ็ดล้านกว่าคน
คนเขาน้อย ไม่ใช่หกล้านหรอ
เออ ประมาณนั้นนะหกล้านเจ็ดล้าน
อืมถ้ากรุงเทพยังมากกว่าอีก
อืม
ดูเขาคิดได้ไงอะทำเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เขาบอก
การท่องเที่ยวโดยเฉพาะ